สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานชาวราศีมังกรชาวราศีมังกรพิมพ์โชคดีเทวรักษ์ เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า พลังงานชาวราศีมังกรดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาสถิต ราศีมังกรนะครับ ชาวราศีมังกรนะครับผมคุณได้พลังงาน Eight of Wands โอเค ถือว่าช่วงนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆหรือว่าถือว่าเป็นเขาเรียก auspicious หรือว่า ฤกษ์งามยามดีเนาะ auspicious ฤกษ์งามยามดีที่จะเริ่มต้นนะฮะผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Eight of Wands เนี่ยอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเรื่องของการงานนะฮะเป็นหลักนะครับผมอาจจะได้รับโอกาสในการ ทำงานหรือว่าได้รับโอกาสใหม่ๆในการลงทุนนะฮะ ในเรื่องสถานการณ์ในเรื่องของการงานจะดีขึ้นในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรนะฮะสำหรับใครที่ทำมาเนี่ยผมรู้สึกว่าสมมุติว่าทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยจุดนี้จะเป็นจุดที่เห็นโอกาสใหม่ๆหรือว่าเห็นช่องทางใหม่ๆนะฮะไม่ว่าจะหน้าที่การงานของคุณนะฮะสำหรับใครที่โยกย้าย สายงานเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้รับการ เขาเรียกอะไรดีไม่ได้รับการสนับสนุนจากพลังงานนี้สักเท่าไหร่เพราะว่า Eight of Wands เป็นสถานการณ์ที่จะมีสิ่งใหม่เข้ามาซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์หมายความว่ามันเป็นสิ่งใหม่หมดเลยเป็นเรื่องเป็นหนทางใหม่เป็นงานใหม่เป็นงานที่แตกแขนงออกจากสิ่งที่คุณเคยมีประสบการณ์นะฮะให้คิดไว้ในลักษณะนั้นนะครับผม อะไรนะหมอไม่มีเรื่องของความสัมพันธ์เลยเหรอจริงๆแล้ว Eight of Wands เนี่ยเน้นในเรื่องของการงานประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ Eight of Wands จะเป็นสถานการณ์ที่มีความสัมพันธ์แบบร้อนแรงอ่า <laughs> ด้วยพลังงานของ Eight of Wands Wands คืออะไรครับ Wands คืออะไรครับ Wands คือธาตุไฟไงฮะ Wands คือธาตุไฟมันเป็นสถานการณ์ที่ ใช่ใช้คำว่าใช้ใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่ารักหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าที่แน่ๆใช้คำว่าปรารถนาได้แน่นอนครับผมหรือ desire หรือว่าคือไม่แน่ใจว่าจะเป็น ความรักหรือเปล่านะฮะยิ่งไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของความเขาเรียกอะไร relationship ในเรื่องของความสัมพันธ์ในระยะยาวเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับปิ๊งเหมือนกับเจอใครที่ถูกใจมากๆนะฮะแต่ยังไม่รู้ว่ามันใช่ มันใช่ความรักหรือเปล่านะครับผมผมรู้สึกว่า ปิ๊งเนี่ยเป็นเป็น first stage หรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรดีเป็นขั้นแรกของคือ first impression ผมรู้สึกว่าคุณอาจจะได้เจอใครที่รู้สึกว้าวแต่เขาอาจจะไม่ว้าวคุณหรือเขาคุณอาจจะไม่ว้าวเขาก็ได้เมื่อเมื่อเรียนรู้นิสัยกันแต่ว่าเหมือนกับมีโอกาสที่จะเห็น ความสัมพันธ์ใหม่เกิดขึ้นที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็น desire เป็นเหมือนกับเจอคนที่ปิ๊งว้าวนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไป clarify กันนิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับ Eight of Wands โอเคฮะ ฮะ <laughs> ตลกดี <laughs> The Hermit นะฮะโอเคเป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าเป็นพลังงานที่รู้สึกมีโอกาสหรือมีปิ๊งว้าวหรือมีอะไรเข้ามาแต่ด้วยพลังงานของ The Hermit เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ตอบสนองเออไม่ตอบสนองกับสถานการณ์นี้คือประมาณว่าถ้าเกิดคุณเจอโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ตอบสนองอ่าเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับเพิกเฉยนะฮะหรือไม่ตัวคุณเองก็รู้สึกมองข้ามไปหรือรู้สึกว่า ยังยังไม่พร้อมเป็นสถานการณ์ที่อยากจะอยู่คนเดียวอยากจะ คือเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสแต่ว่าไม่ไม่เปิดโอกาสนั้นเพราะตัวคุณเองอ่ากำลังเยียวยาตัวคุณเองอยู่คุณเองกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งของส่วนตัวของคุณ <laughs> คือโอกาสมาเคาะประตูนะฮะคุณบอก hi bye hi แล้วก็ bye พร้อมกันเลยสวัสดีแล้วก็ลาก่อนพร้อมกันเลยมันเหมือนแบบผมรู้สึกว่ามันมันมีโอกาสเข้ามาแต่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณเอง shut down หรือคุณเองที่แบบไม่ไม่ไม่เปิดโอกาสนะฮะเออเป็นลักษณะนั้นนะฮะเออ The Hermit <laughs> ประหลาดมากนะฮะโอเคตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ต่อให้มีอะไรเข้ามาเนี่ยเหมือนกับชนชนต่อปึ้งคือแบบไปต่อไม่ได้ เหมือนกับเฉยๆนะฮะ คุณได้ Queen of Swords ว้าวโอเคคุณได้ Queen of Swords เป็นสถานการณ์ที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์นี้รู้สึกมั่นอกมั่นใจ <laughs> มั่นอกมั่นใจมากในการตัดสินใจในสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นผมรู้สึกว่า มีเหตุผลก็จริงด้วยพลังงานของ Queen of Swords นะฮะ Queen of Swords Swords คือ intellectual คือสติปัญญาคือความรู้นะฮะผมรู้สึกว่า มันเหมือนกับตัวคุณเองมองสิ่งนี้ด้วยเหตุผลและขาดเอ่อเขาเรียกอะไรดีขาดอารมณ์ความรู้สึกเป็นเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับเขาเรียกอะไรขวานผ่าซากหรือว่าเขาเรียกว่า พูดถึงเหตุผลอย่างเดียวเขาเรียกน้ำมะนาวไม่มีน้ำคือเหมือนกับ ไม่ได้มีความรู้สึกรู้สาเหมือนตัดสินใจโดย logic เหมือนกับ robot เหมือนกับอะไรอย่างเงี้ยเออจะจะตอนนี้จะบอกว่า robot มันก็ได้อยู่มั้งเพราะว่า เอ ไอ มันยังไม่ฉลาดนะแต่ว่า เอ ไอ มันเริ่มฉลาดขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มจะใส่ความรู้สึกมันเริ่มจะมีความรู้สึกของของตัวมันเองได้แล้วเนี่ย <laughs> เออก็น่าสนใจนะฮะผมพูดถึงแน่นอนครับ ChatGPT นั่นเองนะคือ ใครที่ยังไม่รู้จักนะครับผมก็เข้าไปดู ChatGPT เป็นสถานการณ์ที่ ตัว เอ ไอ เนี่ยซึ่งก็ใช้กันอยู่นะฮะเออคุณใช้ตอนนี้เขาก็ใช้กันอยู่ถ้าใครเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนะฮะ Facebook TikTok อะไรพวกนี้ หรือว่า Google ก็แล้วแต่เวลาคุณแล้วมันก็จะลิงก์กับแอปอื่นๆของคุณเช่นคุณใช้ Lazada คุณใช้อะไรก็แล้วแต่แอปซื้อสินค้าของคุณอ่ะ แล้ว พอคุณกดดู item อะไรสักอย่างใน YouTube หรือสิ่งที่คุณสนใจเนี่ยพอคุณเข้าแอปสินค้าพวกนี้มันก็จะป้อนมานะฮะแต่เป็นสถานการณ์แบบคืออย่างนั้นเป็นสถานการณ์ในลักษณะที่คุณเอง ด้วยพลังงานของ Queen of Swords เนี่ยคุณเองมองถึง เหตุผลแล้วก็มี เขาเรียกอะไรมีการปฏิเสธมีการไม่ยอมรับโอกาสเหล่านั้นที่เข้ามานะฮะอืมโอเคอืม น่าสนใจนะฮะทำไมคุณถึงทำแบบนั้นนะฮะทำไมถึงเป็นสถานการณ์ในลักษณะนั้นนะครับผม เดี๋ยว clarify เรื่องของความรักไปเลยนะฮะความสัมพันธ์คุณได้ Page of Wands อ๋อโอเคเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองพิจารณาด้วยเหตุผลนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยผมรู้สึกว่า ตัวคุณด้วยพลังงานของ Page of Wands เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองไม่อยากเอาเวลาไปเสียกับกับ กับการเริ่มต้นคุณรู้สึกว่าคุณ คุณรู้สึกผมไม่แน่ใจจะใช้คำว่ากลัวหรือว่าใช้คำว่ากลัวได้กลัวเสียเวลานะฮะคือไม่ได้กลัวว่าผิดหวังแต่มันเหมือนกับคุณกลัวเสียเวลาที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผม โอเค clarify เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้แหละโอ้โอ้ โอ้ yeah โอ้ yeah <laughs> คุณได้ Five of Wands นะฮะผมรู้สึกว่าโอกาสที่มีเข้ามาเนี้ยคุณเองอยู่เฉยๆก็ดีแหละนะฮะด้วยพลังงานของ The Hermit ผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่อาจจะดีสำหรับตัวคุณแต่คุณไม่พร้อมนะฮะผมรู้สึกว่าจะเกิดความขัดแย้งถ้าตัวคุณเองเปิดรับโอกาสนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ พักไว้ก่อนละกันจดไว้ก่อนหรือว่า list ไว้ก่อนก็ได้แล้วเมื่อคุณพร้อมหรือเมื่อสถานการณ์ต่างๆมันมันชัดเจนมากขึ้นคุณค่อยเริ่มต้นดีกว่าเพราะเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวคุณเองจะวิ่งเข้าไปสู่ความขัดแย้งนะฮะซึ่งผมไม่อยากให้ตัวคุณเองเข้าไปในสถานการณ์นั้นหรือเป็นสถานการณ์ที่ต่อให้ไม่ได้มี commitment หรือไม่ได้มีเหมือนกับ ความสัมพันธ์ที่มีคำมั่นสัญญาหรือตกลงปรงใจอะไรกันก็ ก็ไม่ควรเข้าไปเพราะมันเหมือนกับมีเขาเรียกอะไรมีมีความขัดแย้งหรือมีการแข่งขันกันในความสัมพันธ์นี้นะฮะอืมเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ ถ้าคุณไม่ได้ขัดแย้งหรือไม่ได้มีความขัดแย้งเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนกับที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่แข่งขันกันสูงเหมือนกับคุณเองไป อชอบคนที่แบบมีคนหลายๆคนเข้ามาชอบอะไรแบบนั้นนะฮะ เขามีเจ้าของหรือเปล่านะฮะเป็นสถานการณ์ลักษณะนั้นนะฮะคุณเองมีเจ้าของหรือเปล่าเป็นเป็นสถานการณ์ในลักษณะนั้นโอเค clarify เพิ่มเติมในเรื่องงานสักหน่อยนะคุณได้ Queen of Wands ในโอกาสนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตัวคุณเองควรที่จะลุกขึ้นสู้นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน คุณเองจะรู้สึกยากนะฮะในตอนแรกคุณเองจะรู้สึกยากในตอนแรกถ้าเกิดคุณเปิดรับโอกาสนี้นะคุณเองจะรู้สึกยากในตอนแรกแต่ว่าคุณเองจะแก้ไขปัญหาทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยไปได้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังพอไปได้นะฮะมันยังพอไปได้ไม่ได้ไม่ได้ยากจนเกินแก้นะฮะคุณได้ Eight of Pentacles Eight of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่บอกให้ตัวคุณเองค่อยๆทำไปคุณเองอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหโอกาสใหม่เข้ามาฉันไม่มีประสบการณ์เลยฉันไม่อยากจะทำเลยแต่ว่า ไม่เป็นไรนี่ตัวคุณเองทำสิ่งเดิม ที่คุณทำอยู่แล้วคุณเองทำสิ่งใหม่เพิ่มเติมไปเรื่อยๆผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณตรงนี้นะฮะ ปิดท้ายโอเคคุณได้ Three of Swords นะฮะในเรื่องของงานนะผมรู้สึกว่า ก็คงจะเป็นสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนกับตัวคุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากทำแต่คุณเองติดอะไรอยู่เช่นตัวคุณเอง เจองานในฝันเจอสิ่งที่คุณอยากทำแล้วแต่ว่าสิ่งที่ทำในฝันนั้นอาจจะไม่จอบตเจาะจอบโจทย์ <laughs> จอบโจทย์ ตอบโจทย์อะไรบางอย่าง <laughs> เออตอบโจทย์อะไรบางอย่าง แล้วเหมือนกับตัวคุณเองคิดว่า อยากได้แต่ยังต้องทำอันนี้อยู่คือเพราะอาจจะรายได้มันมันยังไม่ได้ถึงกับที่จะมาสลับเปลี่ยนไปในสิ่งใหม่ที่เกิดเข้ามานะฮะ อืมโอเคเป็นสถานการณ์ที่ เขาเรียกอะไรดีบุญมีนะฮะบุญมีนะครับผมกรรมไม่บังหรอกครับแต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะต้องต่อสู้คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วล่ะครับว่าคุณเองจะ เปิดรับหรือต่อสู้มันขนาดไหนทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์และในเรื่องของการงานของคุณนะฮะโอเคนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากนะฮะชาวราศีมังกรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะอืม มีปัญหาเช่นเคยนะครับผมปรึกษาหมอปอง add ไลน์นะฮะ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์